ยังไงบ้างครับวันนี้ครับ
โอ้ยก่อนอื่นดีใจมากๆเลยครับที่ยังมาให้กำลังใจถึงที่บางแสนเลยครับ วันนี้ชินก็รู้สึกสนุกสนานครับ ไม่รู้สึกตื่นเต้นอะไรเลย เพราะว่าสิ่งหนึ่งที่ชินเตรียมมาตลอด สี่ เดือนก็คือการบิ้วหุ่นใหม่แบบใหม่ก็คือว่าลดไป หก โล แล้วก็เอวหายไปสอง สองนิ้วเลยนะ แล้วก็ในเรื่องของ pattern การเดินอย่างเงี้ยชินก็อยากสร้างแปลกใหม่ให้กับเวทีผู้ชายของเรานะครับเพราะว่าเราไม่อยากให้เห็นแบบเดิมๆละเพราะว่าแบบใหม่เนี่ยพอชินสร้างเนี่ยเด็กรุ่นหลังเด็กรุ่นใหม่ก็เห็นก็อยากจะ create ใหม่เกิดขึ้นเลยทำให้เวทีผู้ชายอ่ะมีลูกเล่นละทำให้ดูสนุกมากขึ้นครับ
อืมแล้วแบบว่าคนคนที่อยากแบบพอเห็นเห็นชินเดินแล้วอ่ะแล้วแบบอยากอยากจะเป็นเหมือนชินบ้างอย่างเงี้ย
ครับ โอเคครับ
มีคำแนะนำยังไงบ้างครับ
คืออย่างนี้ครับทุกคนอ่าการที่ไม่จำเป็นต้องเป็นชินก็ได้นะ แต่เอาเป็นแบบอย่าง แต่ถ้าเกิดว่า pattern เนี่ยครับ อย่างชินเองอ่ะชินสอนด้วยทั้งผู้หญิงและผู้ชาย ชินก็เลยอยากสร้างแบบใหม่ขึ้นมา ถ้าใครอยากทำตามนะครับทำตามได้เลย หรือใครที่อยากจะได้ trick ใหม่เดินแบบใหม่ ก็ทักมาหาพี่ชินได้เลยเดี๋ยวชินสอนให้ส่วนตัวครับ
เออ
ใช่ ไม่คิดเงินด้วยนะ เพราะเราอ่ะเราเห็นว่าคนที่รักตัวเองแล้วอยากพัฒนาตัวเองเหมือนเราทำมาตลอด สามสิบสอง ปีเนี่ย เรายินดีที่จะสนับสนุนเขาเสมอ เพราะว่าเราอยากให้ทุกคนอ่ะ มีดีเป็นของตัวเองครับ
และต่อจากนี้จะจะมีกิจกรรมอะไรต่อครับสำหรับ
อ่าพรุ่งนี้จะมีอ่า เอ็ม ไอ X Reborn Idol ครับ แล้วก็มีกิจกรรมห้องดำครับผม แล้วก็มีเรื่องอ่า prelim แล้วก็ final ซ้อมเต้นหนักมากครับ ขอบอกตรงๆเลยว่าตั้งแต่ชินทำเบื้องหลังและทำ choreograph เวทีมาเนี่ย ไม่เคยเห็น Opening Show ที่มีเต้นเยอะขนาดนี้ เพราะฉะนั้นห้ามพลาดเด็ดขาดครับ รีบไปจองตั๋วที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ได้เลยครับ
สุดท้ายจะอยากติดตามชินทำยังไงติดตามช่องทางไหนได้บ้างครับ
<laughs> ได้ครับ ก็สามารถติดต่อติดตามได้ที่ ไอ จี หลักเลย Chinyunbok ครับ C H I N Y U N B O K แล้วก็ Facebook แล้วก็ TikTok ครับ ไปติดตามชินได้ มีอะไรอยากปรึกษาทักมาหาได้ตลอดเวลาเลยนะครับผม ยังไงฝากด้วยนะครับ อ่านางงาม เอ้ย สับสับสับต้องทำท่าด้วย
สับแหลกทำงานอะไร
สับสับสับนางงามครับผม ฝากด้วยนะ สองหกครับ